โตโตงามดีอยู่พี่น้อง พูนครับ เบิ่งโตปลาเนาะ อู้ถือว่า ใหญ่อยู่พี่น้องโอ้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  ใหญ่ไว้อยู่ครับ พี่พี่น้อง ปลาสวายครับผม เบิ่ง สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งปลาสวายครับผมเพราะว่าปลาสวายเฮาก็เลี้ยงได้ประมาณ สองเดือนสองเดือนกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นบ่าวนองก็พาพี่น้องไปเบิ่งอีกเทื่อนึง แต่ว่ามื้อนี้บ่าวนองจะพาพี่น้องตักขึ้นมาเบิ่งเลยเนาะครับเนาะว่าไส้ของเพิ่นจะใหญ่ขนาดใดเลยเนาะ เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผมกับพาพี่น้องมาเบิ่ง ปลาสวายนะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็เอาปลา สวายแล้วก็ปลา ปลาปึงครับพี่น้องเอามาลงน้ำกันเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็ อยู่หันเพิ่นมาซื้อเนาะครับแล้วก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวนี่แหละพี่น้องบ่าวนองก็เลยเอามาลงน้ำบ่อปลาสวายเลยครับ พูดครับพี่น้องบางทีแหละครับ เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องตักขึ้นเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะเฮาก็ต้องเบิ่งตอน พูดละครับผมตอนสุดท้ายเนาะเดี๋ยวบ่าวนองก็จะตักให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าถ้าตักให้เบิ่งแล้ว เพิ่นสิบ่มากินอีกพี่น้องเพราะว่าบ่าวนองก็เคยเคยตักให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ เบิ่งทีละครับผม ก็อยากแดดแน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากแดดแน่ครับผม แดดสองโมงเด้อครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ บ่าวน้องกับพาพี่น้อง มาเบิ่งปลาสวายครับผม พูนครับ เบิ่งมุมไกลๆนำเนาะ เลี้ยงปลาสวายนี่ก็ ถือว่าใหญ่ไวอยู่พี่น้องของบ่าวน้องเนาะ ก็แป๊บเดียวครับผม ต่อไปบ่าวน้องก็จะ ให้อาหารปั่นครับผมลองลองทดลองอาหารปั่นเนาะถ้าเบิ่งคลิปหน้าแล้วบ่าวน้องก็จะให้อาหารปั่นแหละครับผม มาทดลองเบิ่งพร้อมกันว่า เพิ่นสิกินบ่เนาะครับเนาะเฮาก็จะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่าต้องต้องหัดให้เพิ่นกินแล้วครับผม เบิ่งเลยครับผม ต้องหัดให้เพิ่นกินแล้วเพราะว่าเพิ่นตัวใหญ่แล้วครับต้องให้อาหารปั่นเพิ่นครับผมอาหารก่อนของบ่าวน้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง ไปเบิ่งอาหารปั่นของบ่าวน้องอีกเทื่อนึง เพราะว่าเฮาเฮ็ดอาหารปั่น เฮาก็ใส่ ของทุกอย่างอยู่ในสวนเนาะแหละพี่น้องทั้งผักบุ้งทั้งต้นกล้วยทั้งกากน้ำตาลเนาะ ก็เอามาผสมกันกับ หัวอาหารนำแน่ครับผม เพราะว่าเราสิผสมลงไปในหั่นได้หลายอย่างครับแล้วแต่พี่น้องสิเอา ไปต่อยอดเอาเนาะพี่น้องเนาะเราสิเอาหยังผสมก็ได้ว่าเป็นเป็นผักที่เพิ่นกินเนาะครับเนาะ เพราะว่าหนึ่งของบ่าวน้องกับผักบุ้งก็เห็นอยู่ในหนองนี่ก็ บ่ยั่งครับพี่น้องเอาลงเพิ่นกินบ่าวน้องก็เลย ผักบุ้งสมน้ำครับนี่ครับเห็นบ่ผักบุ้งของบ่าวน้องบ่เหลือได้พี่น้องนั่น เหลือแต่ ยอดป่งบ่ได้พี่น้องเพิ่นกินดีเนาะ นี่นะครับผม เบิ่งเลยขนาดบ่อบ่าวน้องก็บอกพี่น้องแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าพี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปของบ่าวน้องก็จะฮู้ว่าขนาดบ่อบ่อนี่เท่าใดเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าน้องก็เอาลง ไว้อยู่ในคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับผม ขนาดบ่อปลาสวายครับ ผู้เมืองพี่น้อง แต่ว่าความเลิกนี่ก็อยู่ เมตรเดียวพี่น้อง บ่เลิกของบ่าวน้องเนาะ ผู้ครับ เบิ่งเลย อยู่นำไร่นำนาเนี่ยนะครับผมอยู่นำบ้านเฮานี่เนาะอากาศดีครับผม เบิ่งเลยครับผมผู้กำลังสิคิดจะเฮ็ดก็ลงมือเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาก็จะเลี้ยงไว้ เพราะว่าเฮาเลี้ยงไว้ แต่เดี๋ยวนี้ต่อไปเฮาก็จะได้กินได้ขายครับพี่น้อง เฮาก็ลงมือเฮ็ด คอยเฮ็ดทีละเล็กทีละน้อยไปครับ เพราะว่าบ่าวน้องก็ บ่ได้เฮ็ดทีละหลายครับเฮ็ดทีละน้อยๆ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปของบ่าวน้องนั่นจะเห็นว่าบ่าวน้องเริ่มต้นเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะเริ่มต้นมาตั้งแต่ผายางพุ่นเด้พี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดผายาง บ่อเดียวบ่าวน้องก็ยังพอได้กินอยู่เฮ็ดเริ่มต้นก็ไปเฮ็ดงานนำแหน่ก็ ยามมื้อแลงมาก็พอได้อาหาร บางเที่ยเฮากลับค่ำเนาะครับเนาะเลิกค่ำ เฮาก็ได้อาหารเมนูเฮา เลี้ยงปลาไว้เฮาก็ได้กินปลาปลาดุกปลาหยังเฮาก็นี่แหละครับเอามาต้ม มาเป็นเมนูเฮาได้หลายอย่าง บ่าวน้องก็เลยว่าโอ้ เฮ็ดไว้แบบนี้ก็ดีเวลา เวลาเฮาเลิกค่ำเนาะเฮาก็ได้กลับมาเฮาก็ได้อาหารเฮาเลย บ่มีแนวกินเฮาก็ ตักเอาอยู่ในบ่อผายางครับแต่ก่อน พอบ่าวน้องเฮ็ดได้แล้ว บ่าวน้องก็ขยายครับเลี้ยงแต่ก่อนเลี้ยงแค่ห้าร้อยโตนี่พี่น้อง แต่ก่อนบ่าวนองก็เลี้ยงไว้ ก็บ่มีไผเบิ่งให้เนาะครับเนาะมัน แต่ก่อนนี่แดดร้อนแฮงเด้พี่น้องบ่มีสแลนมุง ปลาของบ่าวนอง เลี้ยงไว้รอบสองนะครับ จนสิพอขายได้เด้พี่น้องแดดร้อนแฮงบัดน้ำเพิ่นผัดน้อย อยู่ในบ่อผายางเนาะแต่ก่อนก็บ่ได้ใส่สแลนมุงเทิง ร้อนแฮงยามมื้อแลงมา ตายเบิดพี่น้องของบ่าวนองก็แต่ก่อนเนาะ ก็บ่มีเวลาให้เพิ่นบ่ได้มีเวลามาเบิ่ง พอฮู้แล้วว่าเพิ่นจั่งใดเราก็เลยแก้ปัญหาก็คือเอาสแลนมุงไว้แล้วก็ปลูกบักบวบใส่ครับผมให้เป็นหุ่มเทิงๆเนาะ พอหลังจากหันมาบ่าวน้องฮู้แล้วว่าอู้ เราต้องหาแนวมุงให้เพิ่นเพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วก็ไปเฮ็ดงานเลยก็มีเวลาตั้งแต่วันอาทิตย์ ว่าแต่เราเฮ็ดเราบ่ท้อพี่น้องเราก็ บ่าวนองก็เฮ็ดคือเก่าครับผมโอ้ส่ำนี้บ่เป็นหยังตัวนั้นบ่าวนองก็ตากแห้งไว้ครับตากแดดเอาไว้ถ้าทอดเนาะเราก็เป็นเมนูเราคือเก่าแต่ว่าเราก็เฮ็ด เราก็เอาไปตากแดดตากแห้งไว้เนาะพี่น้องเนาะเราก็เฮ็ดแห้งโอ้ก็ทอดแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง บ่าวนองก็ซื้อมาใหม่บ่ยอมแพ้เด้อพี่น้อง ก็ไปซื้อมาอีกมาเลี้ยงมันก็เฮ็ดใหม่ที่เอาไอ้แพกระชังดำเนาะ เอาแพดำๆครับตะข่ายดำพี่น้องสแลนเพิ่นเอิ้นแม่นครับสแลนเนาะ ก็เอามุ้งทั้งเทิงบาดนี้ แดดก็บ่ร้อนพี่น้องมันเฮ็ดจั่งใดก็อยู่ได้ตลอดเลยบ่าวน้องก็ จนได้ขายพี่น้องเฮ็ดบ่อเดียวเนาะ เริ่มสิได้ขายแล้วก็เริ่มมีความคิดแล้วพี่น้องบาดบ่าวน้องก็ เริ่มสิเฮ็ดสองบ่อก็ขุดขุดข้างๆที่บ่อกบของบ่าวน้องอยู่เนาะแต่ก่อนก็สิเป็น บ่อปลาเด้พี่น้องบ่อปลาดุกเนาะ แต่บ่าวน้องก็จะเลี้ยงตั้งแต่ปลาดุกยักษ์ครับพี่น้อง นี่ครับจากแดดแน่สักหน่อยเนาะ บ่าวน้องก็บ่ยอมแพ้พี่น้องบ่าวน้องก็ เลี้ยงต่ออีก พอมันได้ขายแล้วบ่าวน้องก็ แฮ่งคิดอยากเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ก็คิดว่าขนาดเราเลี้ยงปลาเราก็ยังได้ขายเนาะ เราก็เหลือกินจากเรานี่เราก็ได้ขาย บ่าวน้องก็เลยเฮ็ด อ้อมเรือนเลยบาด พาลูกชายไปขายก็ขายดีครับขายในบ้านเราเนาะทดลองเบิ่งบัด ขายพอเราขายได้แล้วเราก็มีความคิด ก็เลย ให้เพิ่นมาจกสาให้พี่น้องเพิ่นเอาดินไปเนาะ บ่าวน้องก็เลยได้มีสาหน่วยหนึ่ง นี่แหละครับมาปีอีกปีนี้แหละกำลังเริ่มต้นเฮ็ด สี่ห้า เดือนนี่พี่น้องบ่าวน้องกำลังเฮ็ดสาตัวนี้ล่ะเฮ็ดคู่พวกคู่สานี่ขึ้นมาใหม่เนาะ เพราะว่าเริ่มต้นกำลังสิขยายขยายขึ้นมาอีกบ่าวน้องกำลังเริ่มเฮ็ดม่วนนี้ ม่วนนี้ก็ เฮ็ดแล้วบ่อดินนี่ก็ตอบรับดีอยู่พี่น้องบ่าวนองเฮ็ดขึ้นมานี่ก็ถือว่าเฮาก็เลี้ยงปลาใหญ่เฮาก็มีสากว้าง เวลาเฮาอยากเลี้ยงปลาอื่นนำได้ เลี้ยงลงในนี้ก็ได้พี่น้องของบ่าวนองก็เลี้ยงทั้งปลาสวายแล้วก็ปลาปึง ปลาดุกอุยได้พี่น้องลงนำกันนี่เนาะ เพราะว่าปลาดุกยักษ์บ่ได้ นี่ครับ เบิ่งเลย ผู้ใดคิดอยากจะเลี้ยงก็ เลี้ยงเลยครับผมเฮ็ดคือของบ่าวนองนี่ก็ เฮามีแล้วอยากได้กินเนาะเหลือกินเฮาก็ได้ขายพี่น้อง เบิ่งเลยครับขนาดใส่ของเพิ่นนั่นเนาะ ใส่ของเพิ่นอยู่ประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็สิตักให้พี่น้องเบิ่งนำครับ เบิ่งติเลยครับ รุ่นนี้ก็พอหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง หนึ่งใส่ผักเนาะโอ้เฮ็ดแจ่วขึ้นแซ่บๆ อู้ครับ เพราะว่าเฮาแค่คิดซื่อๆแค่คิดซื่อๆเฮาบ่ได้เฮ็ดเด้พี่น้องเฮาต้องเฮ็ดเลยเนาะเฮาต้องลงมือทำเลยเฮาจึงจะ เฮาจึงจะรู้ว่าเฮาสิเฮ็ดสำเร็จบ่นะครับเนาะว่าเฮาสิเฮ็ด เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิถือกับหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนบ่าวน้องก็ เคยเฮ็ดหลายอย่างคือกันเด้พี่น้องซั่วสิได้มาลงโตคือเฮ็ดปลานี่เนาะ บ่าวน้องก็ เฮ็ดงานนำแหน่แต่ก่อนก็ มีร้านนี่เด้พี่น้องก็เปิดร้านขายตุ๊กตาเนาะตุ๊กตาดินเผาแต่ก่อนบ่าวน้องก็เฮ็ด บ่าวน้องก็เฮ็ดหาให้เจ้าของ เฮ็ดทุกอย่างคือกันครับพี่น้องทดลองเบิ่งตัวนั้นก็ไปบ่ได้ครับพี่น้องบ่าวน้องก็ โอ้เฮ็ดแล้วมันบ่คือเนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้นทุนหลาย ถึงสิมาค่าเช่าห้องเช่าหยัง ตัวนี้คือบ่าวน้องก็เลย เซาเฮ็ดตัวนั้น มาทดลองเฮ็ดปลาเพราะว่าเจ้าของก็เฮ็ดปลาไว้อยู่ก็เลยมาต่อยอดปลาเจ้าของเด้อพี่น้องคุมื้อนี้ จังว่าบ่าวน้องก็ ส่ำนี้ก็บ่ทันปานใดดอกพี่น้องบ่าวน้องก็ยังสิเฮ็ดต่อไปอีกอยู่เนาะ เราก็ต้องต่อยอดของเราไปเรื่อยพี่น้อง นี่เลยครับเพราะว่าบ่าวน้อง บ่แม่นคนที่ยอมแพ้เนาะพี่น้องเนาะล้มแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ใหม่ครับบ่าวน้อง เราต้องสู้หาจนได้ครับพี่น้องว่าเราสิมักจุดใด เพราะว่าเราบ่าวน้องก็เคยล้มมาแล้วล้มแล้วบ่าวน้องก็ ลุกขึ้นมาใหม่ครับผม เราบ่ต้องยอมแพ้ครับ เดี๋ยวเราก็จะผ่านไปได้เองของมันเพราะว่าบ่าวน้องก็เคยเคยล้มมาแล้วก็ ลุกขึ้นมาใหม่ครับผม เพราะว่าเรายังมี มือมีหยังเราอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเรายังมีมือมีขามีแข้งเราพอได้ย่างได้เราก็ เฮ็ดต่อไปพี่น้องสู้ต่อไปคือของบ่าวน้องนี่บ่าวน้องบ่ยอมแพ้ง่ายๆครับ เราก็ต้องสู้เลย เราจังสิรู้ว่า เราถือกับหยังแหน่นะครับเนาะเราจังสิ คือบ่าวน้องนี่ก็ กำลังมาเฮ็ดปลาครับกำลังสิคิดว่า เพราะว่าหนึ่งเป็นหยังติคือคิดว่าบ้าน ก็บ่ได้เช่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาอยู่ ที่ของอัน เจ้าของพี่น้องเฮาก็มาเฮ็ดอยู่นี่เฮาก็บ่ได้เช่าหยังจักอย่างคือเฮาเฮ็ดไว้ก็ เฮาก็ท่าแต่ขายอย่างเดียวพี่น้องเฮาเอามาลงลงลงแล้วเพราะว่าแต่ก่อนน่ะก็คือ แต่ละเดือนมาต้องให้เขาเจ้าค่าเช่าห้องเนาะ ค่าน้ำค่าไฟเด้พี่น้องบ่าวน้องก็เฮ็ดตุ๊กตาดินเผาเนาะแต่ก่อนเนาะไปซื้อมา ก็เอามาขายโอ้ก็อยู่โดนเติบอยู่เด้พี่น้องบ่าวน้องก็ ก็คือตัวนั้นไปบ่ได้แล้วเพราะว่า เศรษฐกิจบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องมาเฮ็ดอยู่พอเพียงดีกว่าเศรษฐกิจคุมื้อนี้มัน มันสิบ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เฮ็ดหยังก็ขายได้พี่น้อง คุมื้อนี้เศรษฐกิจแบบคนเฮาก็ต้อง เก็บเงินไว้ท่า ซื้อแนวอยากแนวกินดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้องก็เลยว่าเออ เฮาก็คิดว่าเฮาเฮ็ดแนวกินดีกว่า นี่แหละครับเฮาก็มาเปลี่ยนเป็นเฮ็ดแนวกินเนาะก็คือนี่แหละเลี้ยงปลาไว้ก็ถ้าเป็นเมนู ถึงเฮาบ่ได้ขายเฮาก็ได้กิน ของบ่าวน้องก็สิเฮ็ดจั่งซี้เนาะ ก็เลยคิดว่าเฮากลับมาเฮ็ดของกินดีกว่า เพราะว่าจั่งใดคนเฮาก็ต้องกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็เลยกลับมาเฮ็ดปลาเลี้ยงปลาไว้แล้วก็เจ้าของท้องไอ้ทดลองกินเบิ่งโอ้แซ่บแซ่บแล้วบ่าวน้องก็ เลยขยายแล้วก็มาเฮ็ด ขยายต่อยอดของบ่าวน้องไปเรื่อยๆครับผมก็มีพื้นที่นี่แหละครับก็เฮ็ดนาน้ำแน่เนาะเฮ็ดนาแล้วก็จะมีเงินหมุนเวียนอยู่คุเดือนได้พี่น้องก็คือเฮาขายตัวนี้ออกแล้วเฮาเอาปลามาลงใหม่แล้วเฮาก็จะได้ขายอีกบ่อนั้นเฮาก็สิเฮ็ด บ่อแต่ละบ่อนี่คือจะเลี้ยงไว้ ปลาบ่ซ้ำกันเนาะพี่น้องพาพี่น้องเพิ่นก็มาอยากกินปลาเข็งปลาดุกปลาคอกบจังซี่บ่าวน้องก็จะเฮ็ดใส่แต่ว่าเฮ็ดอย่างบ่หลายพี่น้อง เฮ็ดอย่างบ่หลายแต่ว่าก็คือหลายเพราะว่าเป็นหยังคือคือหลายว่าติเพราะว่าเฮามีหลายปลาครับพี่น้องเข้ามานี่ก็บ่แม่นว่าสิได้แต่ปลาดุกอย่างเดียวเนาะเข้ามานี่ก็ได้อยากได้ปลาสวายจังซี่ก็ได้ เพิ่นก็มาเบิ่งมาแยงแล้วก็มาส้มปลา ก็ซ้ำได้เรียนได้มาเบิ่งเนาะได้ผ่อนคลายอยู่นำสวนปลานี่นะพี่น้องคือจังบ่าวน้องว่าให้อาหารจังซี่แหละครับ เฮาก็ได้เบิ่งได้แยงปลาเฮาเนาะก็มีแฮงได้พี่น้องมาอยู่จังซี่มีความสุขครับผม บ่าวน้องก็เลยคิดว่าโอ้เฮามาเฮ็ดจังซี่ ดีกว่า เฮาก็บ่ต้องไปดิ้นรนเนาะเพราะว่าพื้นที่เฮาก็มี ถึงเฮาบ่มีพื้นที่หลาย ประมาณไร่หนึ่งเฮาก็เฮ็ดได้พี่น้อง จกสาแล้วก็ปลูกของใส่หิมฝั่งสาเนาะเฮาก็จะมีปลูกกล้วยปลูกนี่เฮาก็จะได้ขายกล้วยขายนี่แน่ นี่แหละครับผมพอกล้วยต้นพร้าวจังซี่ก็จะกินอยู่ตลอดพี่น้อง ถึงบ่ได้ขายเฮานี่แหละครับพี่น้องเป็นผู้กิน เฮาก็สิได้ยืมหม่องนี้เนาะ เฮาก็จะได้เงินจากเฮาแต่ก่อนเคยซื้อปลา เคยซื้อปลาเคยซื้อกล้วย เคยซื้อบักพร้าวมากินต่อไปเฮาสิบ่ได้ซื้อก็คือนี่แหละพี่น้องเฮาก็จะได้เงินจากซื้อบักพร้าวแต่ก่อนนี่เฮาก็จะได้เก็บไว้พี่น้อง นี่แหละของบ่าวนองก็เลยเฮ็ดมาแต่พุ่นล่ะครับผมเฮาก็เลยอยู่แบบจังซี่ล่ะมีความสุขครับผม อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขแล้วครับผมอยู่อย่างพอเพียงเนาะ บ่ได้ไปดิ้นรน หยังมากมายครับผมก็อยู่แบบนี้แหละครับผม นี่แหละครับเดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้อง มาตักเบิ่งเนาะ เดี๋ยวบ่าวนองเอากระตองกันเด้อพี่น้องเด้อ พูนครับ เบิ่งครับเบิ่งขนาดใส่เพิ่นเนาะบ่าวนองจับมือเดียวพี่น้อง พูนครับเบิ่งขนาดใส่เพิ่น รุ่นนี้ก็ใหญ่ไว้อยู่เด้พี่น้อง พูนเบิ่งทีละครับ โอ้ใหญ่อยู่พี่น้อง ว่าสิจับให้พี่น้องเบิ่งก็ เอามาให้พี่น้องเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะเบิ่งเรื่องเบิ่งโตเพิ่นครับ โตโตงามดีอยู่พี่น้อง พูนครับ เบิ่งโตปลาเนาะ อู้ถือว่า ใหญ่อยู่พี่น้องโอ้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  ใหญ่ไว้อยู่ครับ พี่พี่น้อง ปลาสวายครับผม เบิ่งเลยครับ โตงามพี่น้องโตงาม อึบ นี่ครับ ปลาสวายกับปลา ปลาปึงสิพิษกันได้พี่น้องจะต่างกันเนาะ ปลาไอ ปลาปึงของบ่าวน้องนั่นครับตัวสีออกหลังจะออกแขบเขียวๆจักหน่อยเนาะปลาสวายจะบ่มีแขบเลยพี่น้อง สวายจะใสเลย นี่แหละครับพาพี่น้องมา ส้มเบิ่งเนาะ ถ้าตักแล้วพี่น้อง กลับมาตักอีกบ่ได้เด้อครับบาน ไปแล้วพุ่นละลืมข้าวเพิ่นเด้อมื้ออื่นเพิ่นพี่น้องจังสิได้มาให้อาหารอีกเทื่อนึงเพิ่นจังสิมากินเนาะ เบิ่งเลยครับผม ปล่อยเพิ่นไปเลย อู้ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ดีเนาะพุ่น นี่นะครับก็พอได้ เป็นเมนูเฮาได้ครับพี่น้อง พูนครับ ไปเลยได้พี่น้องมันบ่มากินอีกเลยเด้อมัน นี่แหละครับผม พูนไปบ่อนอยู่ไกลๆพุ่นครับ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ